มีข่าวดีนะคะสำหรับบ้านชั้นโนนสะอาดคุณนายป๊อปนะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะ ชาวตำรวจโนนสะอาดค่ะ ก็ได้รับคูปองอะค่ะที่ผู้กำกับให้กับพวกข้าราชการตำรวจได้ทานกันฟรีโดยการนำคูปองนี้มาแลกเป็นอาหารตำรวจสภ.โนนสะอาดมีความสุขมาก ต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับปัทวีนะคะ ขอบคุณนะคะ
นอกจากที่ผู้กำกับสน.นี้จะทำให้แม่ค้าใจฟูแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าสภ.โนนสะอาดเนี่ยยังขยันขันแข็งจับผู้ร้ายรายวัน และยังใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องผ่านโซเชียลเพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี ด้วยแคปชั่นที่ปังเวอร์ที่สำคัญนะคะ แอบไปส่องมาค่ะตำรวจอะหล่อมากค่ะคุณผู้ชม
เข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆก็อยากโดนจับ
ใส่กำไลข้อมือหนูหน่อยค่ะ
วงไพ่อยู่นี่ตำรวจอยู่ไหน คือเรียกให้มาจับนี่
ตำรวจพร้อมมาผู้ต้องหาพร้อมยัง
โอเคเห็นหน้าตำรวจแล้วเข้าใจแล้วทำไมเราอยากให้ตำรวจมาจับหน้าตาดีเกินเหลือเกิน
เอางี้หนูมีผู้กำกับที่สภ.โนนสะอาดมาคุยกับเราเลย
วันนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับพันตำรวจเอกปัทวีก้อนวิมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโนนสะอาด
สวัสดีครับคุณกับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านได้เห็นโพสต์ที่กำลังเป็นไวรัลแล้วใช่ไหมครับว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยเป็นที่ชื่นชมโดยเฉพาะ <laughs> และชื่นชอบด้วยโดยเฉพาะบรรดาสาวๆเขาอยากเป็นผู้ต้องหากันทั้งนั้นเลยท่านผู้กำกับเห็น
ชื่นชอบ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงฮะ
ก็เห็นแล้วก็ดีใจครับเพราะว่ามีคน สอบถามมาเยอะเหมือนกันครับ
คัดหน้าตายังไงให้เขาไปอยู่รวมกันในพื้นที่เดียว
จริงๆก็ มีหลายโรงพักที่มีหน้าตาดีๆอยู่นะครับ
ว้าวนี่
คือจะมีความดีออร่าออกมาไง
สาวๆเขากรี๊ดกันขนาดไหนครับผู้กำกับครับ
ช่วงแรกๆก็มีมารวมตัวกันอยู่ร้านกาแฟหลายคนเลยครับ
ร้านกาแฟอยู่ไหนหน้าสภ.อย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ด้านหลังตึกอาคารทำการของสภ.ครับ
แล้วก็คือแบบไปนั่งกินกาแฟทั้งวันแบบไม่มีเหตุผลเพื่อที่จะดูเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเงี้ยเหรอ
มีแม่ยกบางคนเอาตังค์มาฝากให้ก็ได้ก็มีไหมครับ
โอ้ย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 มีสาวๆไปมอบตัวเยอะไหมครับ
จริงๆ เขาก็พิมพ์ไปงั้นแหละครับพอไปจับจริงๆก็เห็นวิ่งทุกรายเลยครับ
เอาช่วงที่ท่านเข้ามาประจำที่สภ.นี้มีผลงานอะไรที่ท่านอยากนำเสนอบ้างฮะ
หลายอย่างครับแต่เบื้องต้นก็จะเป็นโครงการอาหารกลางวันนะครับที่แจกเป็นคูปองครับ
อ๋อ
ครับให้
คือยังไงครับ
มาทำงานมาแต่ตัวกับหัวใจครับ
เอาแล้วเครื่องแบบไม่ต้องใส่มาเหรอครับท่าน
เฮ้ยใส่ที่เฮ้ยแล้ว
เครื่องแบบซื้อให้ครับซื้อให้
ซื้อให้แล้วเรื่องอาหารนี่ใครเป็นคนดูแลครับราคาไอ้ค่าใช้จ่ายอะครับ
ก็ปกติมันก็จะมีงบประมาณที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจัดสรรมาให้อยู่แล้วครับทีนี้เราก็จัดเป็น เป็นอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็ให้แม่บ้านตำรวจที่เขาไม่มี งานทำแล้วก็มาทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ครับ
ชอบมากเลยคือแม่บ้านตำรวจที่ไม่มีงาน ก็ให้งานยันไปถึงครอบครัวซึ่งมันจะทำให้
ครับ
พื้นฐานของความเป็นครอบครัวดีขึ้นและผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนในสภ.นี้ก็ได้ทานอาหารโดยไม่ต้องเสียเงินด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราทำเป็นตามสั่งเนี่ยใครอยากจะกินอะไรก็ได้กินเนี่ยครับ
ครับเพราะอะไรถึงทำนโยบายนี้ออกมาครับ
โรงพักผมมันอยู่ไกลที่ไกลตลาดนะครับถ้าเกิดว่าต้องให้ตำรวจต้องขับรถไปซื้อเองมันก็ บางทีเขาเข้าเวรเนี่ยมันก็ไม่มีคนดูแลประชาชนนะครับถ้าตำรวจดูแลตัวเองได้ก็ต้องดูแลชาวบ้านได้ครับ
อ๋ออุ้ยดีจังเลยอ่ะ
หนูอยากรู้
อยากรู้ว่า
คำถามหนึ่งอะค่ะ ใส่ชุดตำรวจร้อนไหมคะ
ร้อนครับช่วงนี้ <laughs> อุดรร้อนที่สุดในประเทศแล้วครับ
เป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติหน้าที่ไหมครับอากาศร้อนๆแบบนี้ท่าน
ทำงานได้ครับไม่เป็นอุปสรรคครับ
นี
ก็คือต้องอดท่นเห็นไหม
สู้ได้อยู่แล้วความร้อน
ทำไมถึงบอกว่าดูขี้เล่นแล้วก็มีการโพสต์ลงได้บ่อยขนาดนี้อะค่ะ
ก็ เป็นการประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ก็ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยก็จะมีชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านเพจสภ.มาครับ แล้วเราก็ดำเนินการให้ทุกคำร้องแล้วก็รายงานผลด้วยครับ
เราไปจัดการให้ทุกกรณีเลย
ครับ ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับ
อ๋อเหรอครับแล้วเราได้ข่าว
อ๋อ
ครับ
ว่าผู้กำกับเป็นแอดมินเองด้วยเหรอ
ใช่ครับตอบเองรายงานเองครับ
อ๋อเหรอฮะ
อุ้ยดีจังเลยผู้กำกับน่ารักมาก
แล้วการที่โพสต์ลงแบบนี้ทุกวันทำให้สนิทกับประชาชนมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับก็บางทีก็ น้องๆเขาไปตลาดไป ทำงานอะไรก็มีคนให้ข้อมูลเพิ่มขึ้นครับ
โอ้จริงๆ
เข้าถึงเนาะ
ผมว่าสิ่งที่ผู้กำกับทำน่ารักมากคือกลายเป็นคนกล้ามาหาคน
ครับ
แจ้ง
เริ่มกลับมารู้สึกว่านี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจคือที่พึ่งของพวกเรา
ครับ
แล้วตอนนี้ที่สภ.ท่านมีการดูแลประชาชนที่มันใกล้ชิดหรือว่าพิเศษกว่าที่อื่นไหมฮะอยากให้ท่านลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ของผมก็จะเน้นตำรวจเป็นหลักนะครับผมก็จะ มีการฝึกยิงปืนฝึกยุทธวิธีอะไรต่างๆให้กับตำรวจ พอตำรวจเขาได้ฝึกได้เรียนแล้วเขาก็อยากจะลองวิชาอยากจะใช้วิชาอยากจะจับโจรให้มากขึ้นเขาก็เข้าถึงชาวบ้านได้มากขึ้นนะครับ
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
แล้วมีชาวบ้านเข้ามาชื่นชมขอบคุณพี่ๆตำรวจกันเยอะไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่คนที่เขาแจ้งเบาะแสมาแล้วเราไปจับให้เขาเนี่ยเขาก็มีความสุขขึ้นเขาก็มาขอบคุณนะครับ
อยากฝากอะไรถึงประชาชนบ้างไหมครับ
ก็ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่โนนสะอาดก็ไม่ต้องกังวลครับมีปัญหาอะไรก็เข้ามาแจ้งได้ตลอดครับ
นี
นี่่โห
พูดเลยหล่อกว่าอเวนเจอร์อีกเสียงปรบมือให้กับสภ.โนนสะอาด
ใจชื้นเลย พันตำรวจเอกปฐวีก้อนวิมลนะครับผู้กำกับการสภ.โนนสะอาด
ขอบคุณนะครับ หล่อมากจริงๆ